สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนโปรแกรมนะครับ ใช้PLC FX 3U นะครับ ควบคุมPLC โทษทีนะครับ ใช้ PLC FX 3U ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับตัว 3U ตัวนี้นะครับ ควบคุมตัวที่เป็น Analog นะครับ Analog Input Module นะครับ ตัวนี้FX 2N 2 AD นะครับ FX 2N 2 AD ตัวนี้เนี่ยจะมี 2 Channel นะครับ Channel บนเนี่ยจะเป็น Channel ที่ 2 Channel ล่างเนี่ยจะเป็น Channel ที่ 1 นะครับ มันก็จะมีด้วยกัน 2 โหมด อย่างที่เราได้ศึกษาไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะ ก็จะมีแรงดัน มีกระแส แล้วก็มี Common นะครับ ตอนนี้ผมต่อโดยใช้กระแสอยู่นะครับ0ถึง20 มิลลิแอมป์นะครับ เซนเซอร์นะครับ ผมจำลองด้วยการใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ตัวนี้จะเป็นตัว Special นะครับ Adapter ที่เป็นFX3U นะครับ 4AD นะครับ ที่เป็น Adapter ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 4 Channel ตัวนี้ผมต่อไฟ 24 โวลต์รอไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเขียนโปรแกรมกันนะครับ พอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ไปที่ Project นะครับ เลือก New เลือก FX Series นะครับ แล้วก็เลือก FX3U นะครับ เพราะผมใช้ FX3U นะครับ แล้วก็เป็นแบบ Simple Project เลยนะครับ ไม่ใช้ Label นะครับ ใช้ Ladder นะครับ คลิกโอเค นะครับ รอสักครู่ พอโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำ เราต้องไปทำการเชื่อมต่อกับตัว PLC นะครับ แล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผม ใช้พอร์ต RS 422 ตัวนี้นะครับ เสียบต่อเข้าตัวโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น USB นะครับ USB แต่ว่า พอร์ตเราต้องเลือกก่อนนะครับแล้วว่าตัวนี้ มันเชื่อมต่อกับ RS 232 กับพอร์ตไหนนะครับ ตัวนี้นะ อันดับแรกนะครับ เราก็ เข้าไปดูพอร์ตของเราก่อนนะครับ คลิกไปที่โฟลเดอร์ ไหนก็ได้นะครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราไปที่ ตัว My Computer เนี่ยนะครับ คลิกขวาที่ My Computer ของเรานะ แล้วเลือก Manager เนี่ยนะครับ รอสักครู่นะครับ พอ Manager ขึ้นมาแล้วนะครับเราไปที่ Device Manager นะครับ แล้วก็ไปดูตรงพอร์ตคอมเนี่ยนะครับ ตอนนี้พอร์ตคอมของผมเนี่ยนะครับ ที่มันเชื่อมต่ออยู่คือพอร์ต COM 6นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่ายังไม่ได้ติดตั้ง driver ของสายเคเบิลนะครับ ให้ทำการติดตั้ง driver ของสายเคเบิลก่อนนะครับ มันถึงจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็จำไว้ว่ามันเป็นพอร์ต COM 6นะครับ ปิดไปเลยครับ เราไปที่ connect นะครับ connection นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราไปเลือก RS 232C นะครับ พอร์ตที่เราใช้นะครับ เมื่อกี้ก็มันเป็นพอร์ต COM6 นะ เราก็เลือกเป็นพอร์ต COM6 นะครับ ส่วน speed ความเร็วนะครับ ก็เลือกสูงที่สุดนะครับ สูงที่สุด แต่ในกรณีที่เราสร้างสายขึ้นมาเองนะครับ ก็ดูว่า speed ของเราเนี่ยเลือกที่เท่าไหร่ก็เลือกที่น้อยๆนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะเจอเรื่องของ noise นะครับ อันนี้ผมซื้อมานะครับ มันก็น่าที่จะเสถียรเลือกตัวที่สูงที่สุดเลยครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เมื่อโอเคเสร็จแล้วนะครับเราไม่ได้ต่อโมดูลกับ touch screen อะไรทั้งสิ้นก็ไม่ต้องสนใจมันครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ มาที่ connection test ให้เราคลิกเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นครับว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับกับ FX3U นะครับ ผมกดโอเค เสร็จแล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องกดโอเคนะ ถ้าเราไม่กดโอเคเนี่ย มันก็จะเหมือนกับเป็นแค่การทดสอบเฉยๆนะครับ อันนี้เราทดสอบเสร็จแล้วเราโอเคครับ ยืนยันว่าจะใช้ในการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้ว เราไปที่โปรเจกต์ครับ เราจะไปเขียนตัวแรกเลยเมื่อกี้นะครับ กดคีย์บอร์ด F5 นะครับ แล้วพิมพ์ M 8000 นะครับแล้ว Enter แล้วกด F8 นะครับ อันนี้เราจะใช้คำสั่ง to นะครับ to2 นะครับ เคาะ1เคาะครับ ตามด้วยตัวสัญญาณนะครับ ตัวสายตัว input module นะครับ ผมต่อที่ตัวแรกผมก็ใช้ K0 นะครับ แล้วตัวถัดไปก็จะเป็นตัว buffer memory ตัวที่เท่าไหร่ ผมใช้ K17 นะครับ ผมใช้ buffer ตัวที่ 17 นะ แล้วผมจะเลือกเป็น channel ที่ 2 นะครับ ผมก็กด H H H 2นะครับ ก็เลือก 1 นะครับ แล้วก็กด K K ก็คือ memory buffer memory ผมใช้ตัวเดียวนะครับ Enter เข้าไปนะครับ คลิกแล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดลูกศรลงมานะครับ แล้วกดลูกศรไปทางขวานะครับ กด F8 นะครับ พิมพ์ TO2 นะครับ เคาะ 1 เคาะ ผมเลือกตัว input module ของเราเป็นตัวแรกนะครับ K0 แล้วผมก็ใช้ buffer memory ตัวที่ 17 นะครับ แล้วคราวนี้ผมจะให้มัน start นะครับ start เลย ผมก็ใช้ H นะครับ ตัวนี้จะโชว์เป็นเลข 3 นะครับทำไมถึงโชว์ 3 ก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมใช้ buffer ตัวเดียวคือ buffer ตัวที่ 17 นะครับ ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ enter นะครับ ก็เสร็จแล้ว ตัวนี้ผมขอจอง channel ที่ 1 นะครับ แล้วก็เลือกที่ start ได้เลยนะครับ ตัวถัดไปพอ channel ที่ 1 start ได้เลยนะครับ ผมกด Ctrl ค้างไว้ กดลูกศรลงมานะครับ กด F8 พิมพ์คำว่า from from นะครับ แล้วก็ enter เคาะ1เคาะครับ ผมเลือกตัวแรกนะครับ K0 ตัวแรกก็คือตัวโมดูล input ตัวแรกนะครับ แล้วก็ ใช้ buffer memory ตัวที่ 0 นะครับ แล้วก็ใช้ 8 บิตนะ K2 8 บิต ใช้ M 2 8 บิตนะครับ แล้วก็เอา M อันนี้ผมเอาสัก M 300นะครับ เริ่มจาก M 300นะ 8 บิต แล้วก็ใช้ buffer 2 ตัวนะครับ ในกรณีนี้ถ้าเราเริ่มตั้งแต่ buffer ตัวที่ 0 นะครับ ถ้าเราใช้ 2 ตัวมันก็จะตัวถัดไปก็จะเป็น 1 นะครับ ก็จะครบ 12 บิตพอดี ก็กดโอเคครับ พอได้มาแล้วนะครับ ผมกด Ctrl ค้างไว้ กดลูกศรลงมานะครับ อันนี้ผมกด F8 นะครับ พิมพ์คำว่า move mov นะครับ เคาะ 1 เคาะ ผมจะทำการย้ายค่า 16 บิตนะครับ K4 M 300นะครับ ไปไว้ที่D10 ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ Enter นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ผมกด F8 นะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วกดเครื่องหมายมากกว่านะครับ แล้วเคาะ 1 เคาะ แล้วพิมพ์ D 10 แล้วเคาะ 1 เคาะ พิมพ์ K 2500 นะครับ แล้วก็ Enter หมายความว่าถ้า D ค่า D ที่มันได้เนี่ยนะครับ มันมากกว่า 2,500 ผมกด F7 ครับ พิมพ์ Y 0แล้วก็ Enter ครับ ผมจะให้ Y 0ทำงาน แค่นี้เองครับ โมดูลแรกนะครับ ส่วนโมดูลที่ 2 นะครับ ส่วนโมดูลที่ 2 ผมก็ใช้เป็น Special Adapter นะครับ Special Adapter ผมใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวแรกนะครับ และผมก็จะใช้เป็นตัวแล้วผมจะใช้เป็นตัวที่เป็นแรงดันนะครับ แรงดันผมใช้ตัวนี้นะ เป็นตัวแรงดันที่ channel ที่ 1 นะครับ โอเคครับ เรากลับเข้ามาที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็กด F5 นะครับ พิมพ์ M 8001 นะครับ ก็คือ off แล้วก็ผมเลือกกด F7 นะครับ แล้วก็พิมพ์ M 8260 แล้วก็ enter ครับ ตรงนี้นะครับ ถ้า on นะครับ ก็จะเป็นกระแส แต่ถ้า off นะครับ ถ้า off ก็จะเป็นแรงดัน อันนี้ผมเลือก off นะครับ ให้มันเป็นแรงดัน พอได้แรงดันเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมกด F5 นะครับ พิมพ์ M 8000 enter นะครับ แล้วผมใช้คำสั่ง move ครับ กด F8 mov move ค่าของ data register ตัวที่ 8,600 8,260 นะครับ ไปไว้ในเมื่อกี้เราไว้ใน D10 แล้ว คราวนี้ไว้ใน D100 ก็แล้วกันครับ เอาไว้ให้ห่างๆกันหน่อย เพราะว่ามันอาจจะชนกันนะครับ เราไว้ห่างๆเลย ก็เสร็จแล้ว เราก็จะ move ค่าที่ได้จากการอ่านค่าแรงดันนะครับ เอาไปเก็บไว้ 100 ทีนี้ เพื่อนะครับกด Ctrl ค้างไว้เพื่อไม่ให้มันสวิงนะครับ ผมจะ ใช้ average time นะครับ average time ก็กด F8 นะครับ ใช้คำสั่ง move mov move ผมจะใช้ k เอาเริ่มจาก k 20 ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ n แล้วก็เลือกเป็น d 100ไม่ใช่สิ เอาไปเก็บไว้ใน d 6 8264 นะครับ แล้วก็ enter ตัว data register ของ 8264 ก็คือค่า average time นะครับ ของตัว channel ที่ 1 นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำการกด F8 ครับ กด Shift ค้างไว้แล้วเลือกเครื่องหมายมากกว่า แล้วเคาะ1เคาะ พิมพ์ D 100 แล้วก็เคาะ1เคาะพิมพ์ K 2500 นะครับ แล้วก็ enter ก็คือถ้า D 100 มันมากกว่า 2,500 นะครับ ผมก็จะกด F7 นะครับ แล้วพิมพ์ Y 1นะครับ ให้ Y 1มันทำงานนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมจะ สร้าง state line นิดนึงนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้ผมใช้เป็น fx 2 n นะครับ แล้วก็ ขีดเป็น2 ad นะครับ enter ส่วนตัวนี้นะครับผมใช้เป็น fx 3 u ขีด 4 ad นะครับ แล้วก็ adp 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 นี่ย่อมาจาก adapter นะครับ เป็น adapter นะครับ ปุ๊บ อันนี้แยกให้เห็นเลย เป็นอันนี้เป็นโมดูล analog นะครับ ที่ใช้ fx2n 2ad นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น fx 3u ที่เป็น 4ad นะครับ adapter นะครับ โอเค เสร็จแล้วไปที่ compile นะครับ แล้วก็ review all พอ review all เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปผมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลด write to PLC นะครับ ก็คลิกที่ตรง write to PLC นะครับ เสร็จแล้วพอเข้ามาหน้าตาหน้าต่างแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อด้วยสายRS 232C อยู่นะครับ มันก็จะมีอ่านนะครับ อ่านขึ้นมาจากตัว PLC แล้วก็เขียนลงไปที่ PLC นะครับ เราเลือกตัวเขียนนะครับ write to PLC แล้วก็เลือกพารามิเตอร์กับโปรแกรมก็คือเวลาดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดพารามิเตอร์ไปด้วย แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมไปด้วยนะครับ ก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะติ๊กถูกให้นะครับ แล้ว กด execute นะครับ เคสนี้นะครับ ผม run ปลด กด run ที่ตัว PLC ไว้อยู่ มันก็ถามว่าตอนนี้มัน run อยู่นะ ให้กด stop ไหม ผมก็บอกกด stop ไปเลย พอมันดาวน์โหลดไปเสร็จปุ๊บ มันบอกว่าตอนนี้เราผม stop ไปแล้วจะกลับมาสู่ตำแหน่งที่ run ไหม ผมก็บอกโอเคนะครับ แล้วกด close โปรแกรมนี้จะดีนิดนึงก็คือถ้าเรากด run ค้างไว้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปกด off กด run อีกให้เสียเวลานะครับ ก็ใช้โปรแกรมนะครับเป็นตัวสั่งการนะครับ แล้วกด close ปิดอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะลองsimulation ดูนะครับ ผม ไปที่ monitor นะครับ monitor โอเค monitor มา monitor ละตอนนี้ monitor ของผมเนี่ย มาแล้วเนอะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ เป็น monitor light mode ก็หมายความว่าผมสามารถแก้ไขได้เลยนะครับเพื่อผมจะมีการแก้ไขเกิดขึ้นมาที่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าผมบิดไปบิดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมค่ามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะเห็นไหมค่าจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับเนี่ยถ้าผมบิดนะครับ อันนี้ บิดไปเรื่อยๆนะอันนี้บิดไป อันนี้ผมใช้4 0ถึง20มิลลิแอมนะครับ มันก็จะบิดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บิดขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามันครบ 2,500นะครับเนี่ยครบ 2,500 แล้วมันก็จะ on นะครับ ตอนนี้มัน on แล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ on แล้ว on แล้วแสดงว่าค่าแค่นี้ประมาณ 2,500นะครับ ผมก็ลดลงนี่ off แล้วนะครับเห็นว่าไฟมัน off แล้ว ไฟนะครับมัน off นะครับ ดูตรงนี้นะไฟมัน off ถ้าเกิดผมเพิ่มนะครับ เพิ่มมาปุ๊บ ไฟ on แล้วนะครับ ไฟ on แล้ว นะครับ จะเป็น on off on off เนี่ยให้เห็นนะครับ ไฟตรง Y นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เราออกมาเนะถ้าเราบิดไปเรื่อยๆนะครับ บิดไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ค่ามันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเราถอยลงมาเรื่อยๆนะครับ ถอยลงมาเรื่อยมันก็ค่ามันก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันต่ำกว่าค่าตรงนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันลดลงมาเรื่อยๆนะ แล้วมันต่ำกว่า 2,500 มันก็จะดับเห็นไหมครับ ตามนี้เลย ตามโปรแกรมเลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการย้ายไปใช้ตัวนี้นะครับที่เป็นแรงดันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะทำการย้ายนะครับ ย้ายค่าก็คือผมจะย้ายชุดนี้นะครับ ผมย้ายชุดนี้ก็คือแรงดันตรงนี้นะครับ ผมก็เอาแรงดันมันออกมา ปึ๊บ โอเค ตอนนี้แรงดันผมออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาแรงดันตัวนี้นะครับ มาใส่ ใน ช่องตัวนี้ แล้วก็ขันให้แน่น ตัวถัดไปครับ ผมก็จะเอาลบนะครับ ลบ common ลบตัวนี้ออกมานะครับ common ลบตัวนี้ออกมานะ เอามาใส่ในนี้นะครับ ครับ ผมก็จะได้แล้วนะ ตรงนี้จะเป็น channel ที่1นะครับนี่ที่เห็นนะครับนี่ตรงนี้คือ channel ที่1นะครับ ที่เป็นแรงดันนะครับ ก็จะมีไฟแรงดันคือเส้นนี้นะ แล้วก็มี common เป็น0โวลต์นะครับ ตรงนี้มันจะรับสัญญาณ0ถึง10โวลต์เข้ามานะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ 24 โวลต์ เราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ channel ที่ 1 เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนนะครับ จุดนี้นะ ปรับในเรื่องของแรงดันนะครับ มันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราปรับนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วจากตรงนี้เนี่ยผมปรับให้ดูเลยครับแรงดันนะครับเนี่ยขึ้นอันนี้1โวลต์นะครับ1โวลต์ก็จะขึ้นไปมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ เอาซักเท่าไหร่ดี เอาสัก3โวลต์ดู3โวลต์นะครับ3โวลต์มันก็ยังไม่ on เนอะเพราะยังไม่ถึง2,500เดี๋ยวรอให้มันถึง2,500ไปที่2,500นี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ไล่ไปที่4โวลต์5โวลต์นะครับ ก็ประมาณ6โวลต์นะครับ6โวลต์จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นิ่งเลยนะเนี่ยตัวเลขตัวนี้นิ่งเลยครับ นิ่งเลยไม่ไหวติงอะไรเลยนะครับมันจะมีขยับนิดๆหน่อยๆนะครับ ขยับนิดๆหน่อยๆแสดงว่ามันมีการมันไม่เสถียรนะครับ ถ้าเราอยากให้มันเสถียรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มนะครับ เพิ่มเข้าไปเป็นสักเท่าไหร่ K 200อ่ะ เพิ่มให้มันหยาบขึ้นมานิดนึงนะครับ ช้าขึ้นมาอีกหน่อยประมวลผลแล้วก็กด F4 นะครับ อันนี้สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มนิ่งนิ่งแล้ว 200 นี่ก็นิ่งเลย นิ่งเลยนะครับ เมื่อกี้ 20 ก็ยังมีแบบขยับขยับมีสวิงสวิงเห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของการใช้average time นะครับ มันจะทำให้ sampling นะครับมีความช่วงระยะเวลานะ มันจะมีความแบบความแน่นอนนะครับทำให้มันนิ่งได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราแบบลองใช้แบบสัก 10ดีครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ enter แล้วกด F4 นะครับ กด yes ไป กด yes อีกที เห็นไหมครับ พอเราเลือกอยู่ที่ประมาณ 10 เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะสวิงสวิงสวิงนิดนึงนะครับ สวิงสวิง ก็คือถ้าเซนเซอร์มันไม่นิ่งนะครับ มันไม่นิ่งเนี่ย มันมีการไหลอยู่เนี่ย มันก็จะสวิงไปด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ผมก็เอาอาจจะเอาสัก100นะสัก100ก็พอแล้วอ่ะเรากด F4 ครับนะครับประมาณนี้นะครับ เท่ากับปีพศเลย 2519 นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกๆท่านที่จะใช้ Analog Input นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ